บทกรวดน้ำพระยายมราช กรวดน้ำอุทิศบุญว่า2คำนี้ได้รับบุญทันทีทั้งผีเปรตคนตายญาติผู้ล่วงลับ บทกรวดน้ำโบราณจากคนตายแล้วฟื้น การทำบุญไม่ว่าจะเข้าวัดทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาหรือจะทำบุญด้วยวิธีใดก็ตาม มีหลักที่สำคัญอีกอย่างที่ขาดไม่ได้และไม่ควรจะลืมเด็ดขาดก็คือการกรวดน้ำ บางคนคิดว่าไม่สำคัญ บางคนกรวดน้ำไม่เป็น บางคนไม่เคยแผ่ส่วนกุศลให้ใคร นั่นจะเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อไปยังเวลาที่คุณไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว และก็จะเป็นสิ่งที่ชี้วัดว่าคุณจะได้ลงนรกหรือได้ขึ้นสวรรค์ สำหรับเคล็ดลับการทำบุญ คนอื่นๆอาจจะเริ่มต้นด้วยการปล่อยปลาปล่อยนก กี่ตัวอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็คือต้นทาง แต่สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนทำก็คือปลายทางตอนจบ วิธีการทำบุญมันมีตอนจบที่สำคัญก็คือการกรวดน้ำ แล้วคนไทยจำนวนมากก็ไม่เข้าใจเรื่องของการกรวดน้ำ บางคนก็กรวดน้ำไม่เป็น มันมีหลากหลายสาเหตุมีหลายบทให้ใช้และไม่รู้จะจบยังไง สำหรับวันนี้จะขอแนะนำบทกรวดน้ำไทยโบราณอันเป็นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมา แต่จริงๆแล้วมันจะชื่ออะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หรือมันอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้ก็ได้ การกรวดน้ำหรือพิธีกรวดน้ำก็คือวิธีในการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งญาติสนิทมิตรสหาย คนที่รู้จักเจ้ากรรมนายเวร วิญญาณเร่ร่อนภูตผี ปีศาจเปรตต่างๆ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ปกป้องคุ้มครองผู้กรวดน้ำเราอยู่ ก็สามารถอุทิศส่วนกุศลให้ได้ทั้งหมด ถือเป็นพิธีสำคัญที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน เพราะเชื่อว่าเทวทูตทั้งสี่ได้แก่พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระวายุ และพระอัคนีเป็นสื่อกลางที่สามารถส่งคำอธิษฐานของเราไปให้แก่วิญญาณบรรพบุรุษของเราได้ โดยในระหว่างการกรวดน้ำ ผู้กรวดน้ำควรรำลึกถึงผู้ที่ต้องการอุทิศส่วนกุศลไปให้ คนที่ต้องการจะขออโหสิกรรม รวมถึงคนที่มีเวรมีกรรมต่อกัน เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับบุญกุศลที่ได้กระทำไป ส่วนมากแล้วการกรวดน้ำนั้นสามารถทำได้ทันทีหลังจากการทำบุญใส่บาตร หรือใครจะสะดวกกลับไปกรวดน้ำที่บ้านก็ได้ เชื่อกันว่าหากไม่กรวดน้ำหลังจากทำบุญแล้ว ดวงวิญญาณเหล่านั้นอาจจะไม่ได้รับส่วนบุญกุศลที่เราตั้งใจทำให้ก็ได้ จากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาโดยพระภาวนาวิริยคุณได้ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการทำบุญแล้วไม่ได้กรวดน้ำว่า จริงหรือไม่ที่กล่าวกันว่าเมื่อทำบุญเสร็จแล้วถ้าไม่ได้กรวดน้ำให้กับผู้ตายแม้ผู้ตายจะเป็นญาติสนิทเขาก็จะไม่ได้รับบุญที่เราอยากให้เขาได้ พระอาจารย์ตอบว่าเรื่องนี้มีส่วนจริงอยู่นะ การกรวดน้ำก็คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เราระบุถึงถ้าเราไม่ให้เขาก็ไม่ได้รับนะสิ ในสมัยพุทธกาลมีอยู่คราวหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารท่านทำบุญแล้วก็ไม่ได้อุทิศส่วนกุศลให้กับใครทีนี้พวกญาติในอดีตชาติของท่านซึ่งชอบยักยอกของที่เขาเตรียมไว้จะถวายพระพวกนี้ตายไปแล้วก็เกิดเป็นเปรตนานๆจนนับเวลาไม่ถ้วนตลอดเวลานั้นก็รออยู่ว่าเมื่อไรเนาะพระเจ้าพิมพิสารจะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้บ้างแต่ก็ทำบุญกี่ครั้งกี่ครั้งพระองค์ก็ไม่กรวดน้ำให้สักทีเขาก็ไม่ได้บุญก็เลยไม่พ้นจากสภาพการเป็นเปรตสักที วันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารทำบุญถวายวัดเวฬุวันให้แก่สงฆ์แล้วก็ไม่ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ใครอีกเช่นเคยเพราะไม่เคยทำสักทีแต่เนื่องจากบุญครั้งนี้มากเป็นพิเศษเป็นที่รู้จักกันไปทั่วหลายภพหลายภูมิพวกเปรตที่เป็นญาติเก่าก็รู้ด้วยและรอรับส่วนบุญอยู่พอไม่ได้อย่างที่หวังก็ตั้งตารอก็นัดกันประท้วง เจ้าเปรตพวกนี้พอนัดแนะกันอย่างดีแล้วก็ตกกลางคืนก็ไปร้องกรีดการ์ดทำเสียงโหยหวนอยู่รอบๆพระราชวังบ้างก็แสดงกายให้พระเจ้าพิมพิสารเห็นพอพระเจ้าพิมพิสารได้ยินเสียงก็สงสัยเอ๊ะมันอะไรกันพอเห็นตัวชัดก็ตกพระทัยว่าเจ้าเปรตพวกนี้จะมาทำลายแว่นแคว้นหรือจะมาเอาชีวิตพระองค์หรือจะยังไงกันแน่วันรุ่งขึ้นก็เลยรีบเสด็จแต่เช้าไปกราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเปรตพวกนี้เคยเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารในชาติก่อนๆโน้นนานมาแล้วเขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรหรอกแต่มาขอส่วนบุญเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาทำบุญแล้วขอให้พระองค์กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญไปให้บ้าง ในวันต่อมาพระเจ้าพิมพิสารก็เลยทำบุญเลี้ยงพระเป็นการใหญ่อีกครั้งแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เปรตพวกนี้พอพวกเปรตอนุโมทนาบุญก็ได้รับส่วนบุญทันทีทำให้พ้นจากสภาพเปรตบ้างก็ได้ไปเกิดเป็นคนบ้างก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดา เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าทำบุญทำทานมีโอกาสกรวดน้ำก็รีบทำทันทีเลยมีแต่ได้ไม่มีเสียแน่นอน เรื่องเล่าของบทกรวดน้ำอันนี้เป็นเรื่องของอาม่าคนหนึ่งที่เป็นคนจีนเมื่อประมาณ 60 กว่าปีที่แล้ว เขาตายไปไม่ถึง 7 วัน เขาก็ฟื้นกลับมาในงานศพที่ลูกหลานกำลังจัดให้ และเมื่อแกฟื้นขึ้นมาได้ ลูกหลานก็ถามกันว่าทำไมถึงฟื้น แล้วไปไหนมา อาม่าแกก็เล่าว่าเขาตายไปก็มียมทูตมารับไป พอไปถึงสำนักพญายม พญายมก็บอกว่าคนนี้ยังไม่หมดอายุไข เนื่องจากในตอนนั้นคนจีนจะมีชื่อซ้ำกัน นามสกุลก็แซ่เดียวกัน เขาก็จับวิญญาณผิดไป แต่ท่านบอกว่าไหนๆก็มาถึงนรกแล้ว ก็ขอให้ได้รับรู้ ท่านก็พาทัวร์นรก อาม่าก็ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย แต่มันจะมีสิ่งที่น่าสนใจที่ว่าไปเจอคนที่อยู่บ้านไกลกัน เป็นชายแก่ที่ตายไปก่อนหน้านี้ แล้วชายแก่คนนี้ก็เข้ามาไกลๆ และก็ขอร้องอาม่าช่วย เพราะร่างกายของชายแก่คนนี้ที่ศีรษะเขามีขวานจามผ่าศีรษะเอาไว้ และก็มีการเอาเหล้าราดที่หัวตรงที่เป็นแผล เขาก็ทรมาน เขาก็บอกว่าช่วยกลับไปบอกลูกหลานเขาด้วยว่า ในโลงศพจะมีขวานกับเหล้าอยู่ ช่วยเอาออกจากโลงให้เขาที อาม่าก็ถามว่าใส่ไปทำไม เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนสั่งเองว่าให้ใส่เหล้ากับขวานไว้ในโลงศพ เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องนรก เขาคิดว่าเขาจะเอาขวานไปฟันต้นงิ้ว แล้วก็จะกินเหล้าอวดพญายม พอมาตอนนี้สิ่งที่เขาทำไว้กลับกลายเป็นเครื่องมือทรมานเขา เขาสำนึกแล้ว ช่วยไปบอกลูกหลานเขาให้เอาออกจากโลงศพที จากนั้นอาม่าแกก็ท่องนรกไปเลย มีเหตุการณ์หลายอย่าง และก่อนจะกลับท่านก็สอนให้อาม่าคนนี้สวดมนต์ แต่คนแก่คนจีนพูดไทยก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ท่านก็ให้บทกรวดน้ำมาบทหนึ่ง ท่านก็ท่องให้ฟัง บทกรวดน้ำนี้ก็จะเป็นคำกลอน พออาม่าได้ฟังโดยความที่มันยาวมาก อาม่าแกก็บอกยมบาลว่ามันยาวมากจำไม่ได้ ท่านบอกว่าพอขึ้นไปก็จะจำได้ทุกเรื่อง พอหลังจากแกฟื้นขึ้นมาที่งานศพ แกก็เคาะฝาโลง พอเปิดมาแกก็ฟื้นจริงๆ แล้วแกก็เล่าในสิ่งที่แกเจอ ข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้ก็คือ แกก็ไปบอกลูกหลานของคนแก่คนนั้น ที่ขอร้องให้เอาขวานกับเหล้าออกจากโลงศพให้ พอไปบอกทางนั้นก็ตกใจ เพราะมันเป็นความลับของบ้านเขา แต่ทำไมอาม่าถึงรู้ อาม่าก็บอกว่าไปเห็นแบบนี้มา ลูกหลานก็เอาเหล้าเอาขวานออกจากโลงศพให้ แล้วอาม่าเองก็กรวดน้ำบทนี้ได้ และสวดมนต์ไทยได้ ไม่รู้สวดบทไหน แต่สวดเป็นเฉยเลย และแกก็บอกว่าพญายมราชฝากมาบอกว่ากลับไปบอกคนที่โลกมนุษย์ว่านรกสวรรค์มีจริง ฝากไปเตือนการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วมีจริง ท่านผู้ฟังครับ การใช้บทกรวดน้ำนี้นั้น มันเหมือนเป็นสิ่งที่เบื้องบนประทานให้ และอีกอย่างที่ชาวพุทธจำนวนมาก ไม่รู้ว่าการกรวดน้ำนั้นสำคัญยังไง ครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับการไปนรกให้ฟังว่า คนเข้าใจผิดว่าการไปสำนักของพญายมราช ไปเจอท่านนี่เป็นคราวซวยแน่ละ ต้องตกนรกแน่นอน แต่แท้ที่จริงแล้วการเจอพญายมราชเนี่ยท่านมีหน้าที่ช่วยเราให้เราจำได้ ช่วยให้เรานึกได้ว่าเรามีความดีอะไร เพื่อให้เราไม่ต้องลงนรก ท่านก็จะถามว่านึกถึงความดีอะไรออกบ้าง ท่านจะถามอย่างน้อย3 ครั้ง แต่พอนึกถึงความดีไม่ออก ท่านก็จะใช้ตัวช่วยว่า ลองประกาศในโลกวิญญาณ มีวิญญาณท่านใดบ้างที่รู้ว่าดวงวิญญาณนี้ชื่อนี้ทำความดีอะไรไว้บ้าง ช่วยมายืนยันหน่อย เพราะถ้ามีพยานยืนยันความดี เขาก็จะมีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์ แต่เราจะไม่มีใครมายืนยันถ้าเราไม่กรวดน้ำและมีพยาน กรวดน้ำแบ่งผลบุญให้คนนั้นให้คนนี้ ให้เทวดาตนนี้ต้นไม้ตนนี้ เจ้าที่เจ้าทางก็จะมีพยานประจักษ์ความดีเรา ถึงเวลาจนแล้วจนรอดเราก็ต้องไปตรงนั้น เราก็จะมีตัวช่วย มันจะส่งผลมาจากตรงนี้ ถ้าเราทำบุญไม่ปราณีตสักแต่ว่าทำ ตอนจบก็ไม่ได้อุทิศให้ใคร หรือไม่เข้าใจละเลยไม่ทำ เราก็จะเสียโอกาสในการใช้ชีวิต ฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไม่จำเป็นต้องเทศกาลนี้ก็ได้ ทำได้ทุกเทศกาลทุกเวลา ถ้ามีโอกาสก็ลองใช้เรื่องนี้ไป คนที่มาช่วยถ่ายทอดก็ได้บุญได้กุศลด้วยสาธุ คำกรวดน้ำภาษาไทยโบราณ บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำ เครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้จงส่งถึงชนนี บิดายานาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์ พ้นทุกยานาน ได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกาย หมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรานี้ไซได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจ ฝากไว้เป็นทุน รับเอาส่วนบุญ อย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวา อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์พระจันทร์ พระอังคารพุธทัน พระฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย 12 ราศี พระยมพระกาล จตุโลกบาลทั้งสี่ ครุธานาที กินนรีกินนรา เทพเจ้าทั้งหลาย หญิงและชาย จงอนุโมทนา รับเอากุศลผลบุญนี้หนา ทั้งพระสุธาคงคาวารี เชื่อว่าเข็ญใจจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี คฤหบดีมนตรีพระยา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศลให้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้าพบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอน จิตใจโอนอ่อน สำเร็จอย่านาน ลุถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพาน ดับชาติสังขารจากโลกโลกี ท่านผู้ฟังครับ การกรวดน้ำและอุทิศบุญ 2 คำนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องกระทำทุกครั้งที่มีการทำบุญ และควรอุทิศส่วนกุศลให้ตนเองเป็นอันดับแรกก่อน จากนั้นจึงค่อยกล่าวชื่อของคนที่เราต้องการอุทิศส่วนกุศลไปให้ หากทำบุญมากก็จะสามารถแบ่งได้มาก ทำน้อยก็จะแบ่งส่วนบุญได้น้อย และขอย้ำไว้ตรงนี้ว่าโลกวิญญาณนั้นมีอยู่จริง แต่คนที่ไม่เชื่อและยังลบหลู่ รับรองว่ามีที่ทรมานแบบเฉพาะให้แน่นอน ต้องเวียนว่ายตายเกิดจนฉลาดรู้ว่าโลกวิญญาณนั้นมีอยู่จริง และบทกรวดน้ำนี้เหมาะสำหรับการทำบุญใหญ่ เพราะมีคำกล่าวถึงเทวดาที่ละเอียด และเป็นคำกลอนที่ท่องง่าย ใครทำได้ย่อมเกิดผลต่อตัวเองแน่นอน หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ไขข้อข้องใจเรื่องการวิธีกรวดน้ำที่ถูกต้อง รวมถึงสาเหตุที่เราต้องกรวดน้ำกันไปบ้างแล้ว คราวนี้ผู้กรวดน้ำทุกท่านก็จะได้ทราบวิธีการกรวดน้ำที่ถูกต้อง และวิธีการกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่เราต้องการให้ได้ถูกต้องที่สุด สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ